แล้วแรงงานก่อสร้างเอามาจากที่ไหน
เออส่วนมากจะเป็นพม่าครับผม
โอ
อ้าว้ ไม่ใช่ของลาวอ่ะ
อ่าคนลาวมันแบบ
ไม่ได้ผลเหรอ
อ่ามันไม่สู้ครับไม่ค่อยสู้เท่าไหร่ครับ
เอ้าไปยังไงแล้วเราเป็นลาวนี่ นะ
เขาแบบไม่เน้นจ้างไอ้พม่านี่เขาแบบ มันทนอะครับมันสู้งานแล้วก็แบบอาหารอะไรอย่างนี้มันก็ไม่เลือกมากครับผม
อืมอืม
กินได้หมดอะครับ
นี่นะที่ที่ก่อสร้างนะ
ใช่ครับผม พม่าทั้งนั้นนะครับ
เอา แสดงว่าเอา ก่อไอ้พวกนี้ลาวประเทศนี่น่าจะเป็นเป็นเป็นแรงงานใช้นะ
อืม เยอะไหมแรงงานพม่าประมาณ
เยอะเยอะ
ถึงหมื่นไหม
โอ้โหเกินครับผม
เท่าไหร่ประมาณกี่หมื่น
ประมาณ สามสี่หมื่นได้ครับผม
อ๋อ อ๋อตรงนี้ใช่ไหมที่ตึกเยอะ
ข้างในไม่มี
ๆข้างในก็มีเนาะ
ครับครับ
แถวนี้เขาเรียกอะไร
อันนี้เขาเรียกรวมๆคือถังเหลินครับผม
ถังเหลินคืออะไร
ครับถังเหลินโคจี้อะครับมันเป็นชื่อของเขาครับ
อ๋อ
โรงแรม ที่พัก
น้องชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อพรมครับผม
ชื่อพรมบ้านอยู่ไหนเนี่ย
อ่าอยู่นอกเขตนี่ครับขี่รถไปประมาณยี่สิบห้านาที
โอ้แต่งงานหรือยัง
อ่ายังครับผม
โอ้ ไปเที่ยวอุบลกันนะเนี่ย ไปดูสาวไทยเป็นยังไง อ่าท่านครูศิษย์มีอะไรถามให้หน่อยต่อให้หน่อย
เออ เดี๋ยวสงสัยว่าไอ้เขต เขตไอ้มันมีเขตไอ้นั่นไหมเขตปกครองของเขาไหม
มีมีครับผม
มีหน่วยราชการของจีนอะไรนี่นะ
มีครับผม
เออต้องมี เพราะว่าคนจีนเยอะไง มันมีตำรวจจีนมีหน่วยปกครองมีอะไร
อ่า
ทำทำ
กรมคุ้มครองเขาก็อยู่ตรงที่เราผ่านมาเมื่อกี้อะ
ทำอะไรนะทำบัตรทำอะไรเขา เดินทาง
นี่นี่เป็นคอนโดใช่ไหม
ครับผม เขาจะใส่เอ่อเขาจะให้แบบเป็นอยู่เป็นรายเดือนรายปีครับ
อ๋อ
เออถ้ามีเงินก็ซื้อเลย
อืม อืม มีสนามบินสนามบินเสร็จหรือยัง
อ่าสนามบินอยู่ข้างนอกครับผม
อ๋อเสร็จหรือยัง
อ่าตอนตอนนี้อ่าเปิดให้บินเฉพาะภายในประเทศครับผม น่าจะปีนี้ก็น่าจะเสร็จแล้ว
อ๋อ อ๋อหมายความว่าบินตรงมาจากจีนได้เลย
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหม
ตอนนี้คนจีนคือบินมาลงเชียงรายอะครับแล้วก็เขานั่งรถมาแต่ถ้าถ้าถ้าสนามบินเสร็จเขาก็บินลงมาเลยบินตรงมาเลย
เออ อ๋อ อ๋อ อืม อืม
สนามกอล์ฟก็มีนะครับ
เออเห็นภาพอยู่
อืม
ครับ
ที่นี่เนาะ
ใช่อยู่อันข้างนอกครับผมใกล้ๆกับสนามบินนั่นนะครับ
อืม
โฆษณาอยู่ มีทุกอย่างเลยเนาะ ครับมันเป็นเหมือนเป็นไอ้อะไรนะ ยิ่งกว่าจังหวัดเนาะ
ครับผม
อีกแขวงหนึ่งอะ
เป็นเมืองมหานครเลยนะเนี่ย
เออเป็นมหานคร
เออ ชื่ออะไรนะลืมไปแล้วเมื่อกี้
ผมครับผม
ผมเงินเดือนเยอะไหมผมนี่
ไอเขาให้เขาจ่ายเป็นเงินบาทนะครับผมเดือนละหมื่นหมื่นหมื่นนิด
โอ้ สูงสูง เออ
ๆก็สวัสดิการเขาก็ดีอยู่นะครับ
เออ
เราเราหมายว่าเราเราเป็นลูกจ้างอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ครับ
ของจีนเนาะ
ใช่ครับ ของจีนครับผม
โอเคโอเคแต่ว่าเงินเดือนสูงอยู่เพราะปกติมันน่าจะ
อืม
ได้ไม่ถึงแล้ว เพราะเราดูแลแค่รถนี่ใช่ไหมล่ะ
ครับผมใช่
โอ้สูงนะ
อืม
แล้วอาจจะมีสวัสดิการอื่นอะไร มี
อืม
โอเคโอเค
ตรงนี้คือเป็นเมือง
ครับผม
ชื่อเมือง
เมืองต้นผึ้งอะครับ
เมืองต้นผึ้งเนาะ
ครับ
โอ้ เอาแล้วที่ซื้อสินค้าอยู่ในเมืองนี่อยู่ตรงไหน
อ่าในนี้อะครับ
เออ
มัน จะเป็นร้านค้าแบบไอ เหมือนเหมือนพวกเนี้ยครับ เหมือนแถวแถวเนี้ยครับมันจะมีไอ้ชั้นล่างจะเป็นร้านค้าแล้วก็ชั้นบนจะเป็นโรงแรมอะครับถ้าเป็นห้างเป็นอะไรก็ตรงเมื่อกี้อะครับตรงนี้เราผ่านมา
อืม แต่มันยังไม่เปิดใช่ไหม
ใช่ครับผม
อืม
ก็จะตลาดสดเนาะ
ตลาดสดอยู่ตรงไอ้ตรงนู้นครับผมเดี๋ยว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 ไปดูก็ได้ได้ได้ครับ
เออพาพาเราแวะไปหน่อยเด้อ
ว่ากัน
เออ
โอ้ รถใหญ่ พื้นที่ พื้นที่กี่เฮกตาร์